สรุปตำลาววันพุธนะครับผมเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนรู้กันในคลิปนี้นะครับผม
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมมีแนวทางความฝันมาฝากมาตอน PPFC นะครับผมมื้อนี้ก็จะเป็นตำลาววันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับล่าสุดมื้อเช้าสรุปไปเสร็จแล้ว แต่แอดใหม่มาขอคลิปหลงปากไปเว้าโตใหม่ไหมครับผมตัวใหม่ไม่ใช่ตัวเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้นะครับบางครั้งอาจจะโตเก่าอาจจะซื้อบ่ได้นะครับแม่ FC บางคนมันว่าอู้แอดก้าของแอดก้านี่ส่วนมากมันสิซื้อบ่ค่อยได้เด้แต่ตัวนี้ผมว่าซื้อได้นะครับตัวใดซื้อได้เดี๋ยวเราฟังจากผมให้ดีนะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมเจอคลิปนี้เวลากี่โมงฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับผมสลับต่องวดนะครับไม่ใช่ต่องวดต่อละเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมฟันได้3ตัวกับ2ตัวนะครับกสิขอเว้าในเขตจำกัดสิบ่เว้าเต็มระบบนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับผมฝันได้นะครับมีผู้ชายบอกให้ผมไปซื้อ021นะครับ021กับ48นะครับแต่โตที่ผมไปหลุดปากบอกนะไม่ใช่ชุดนี้นะครับเป็นชุดใดเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ฟัง
ขอกุญแจเรือนแหน่
นะครับจะเป็นตัวไหนนะครับผมแล้วผมจะอธิบายให้ฟังว่าปกตินะถ้าแนวทางไม่ว่าขนมไทยขนมลาวเนี่ยมักอยากดังมักอยากอันนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปเสียงให้ฟังเนี่ยคลิปนี้นะครับคลิปเนี่ย
มื้อนี้วันพุธแล้ว รอคอยตำลาว ฝันบ่จ้ามื้อนี้
เมื่อคืนฝันดีดีแต่บ่จำบ่ค่อยได้ยังอยู่ที่ตัวเดิมตัวเก่า
จ้า อืมจ้า
201กับ49นะ201 49มีผู้ชายบอกให้ไปซื้อ2อ้าวผู้ใดโทรมาเดี๋ยวเด้อครับเด้อมาเสร็จละ เดี๋ยวนะ ฟังใหม่ ฟังใหม่ เสียงหาย
จ้ะ
จำบ่ค่อยได้ ยังอยู่ที่ตัวเดิมตัวเก่า
จ้ะ
201 กับ 49 201 49 มีผู้ชายบอกให้ไปซื้อ 201 แต่เวลาเลขออกแล้วเพิ่นว่าถืกเลข ถืกเลข เลขออกแล้ว 49 มันออก 49 ถืกแล้ว ถืกแล้ว เพิ่นว่า
จ้ะ
นั่นล่ะ ฟังแล้วพิจารณาเอาเด้อ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นั่นล่ะ เนี่ย ผมไปหลงเว้าในคลิปแอดใหม่ ปกติผมจำได้ 100% เลยว่าผมฝันได้ 48 แต่ผมไปออกคลิปแอดใหม่นะ หลุดปาก หลุดอยู่ตรงไหนรู้บ่ครับ หลุดอยู่ข้างนาคีน้อยนะ ต่อหน้าปู่ใหญ่ หรือว่า 48 อาจจะซื้อบ่ได้ เพิ่นให้ซื้อ 49 บ่นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางความฝันเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับผม เนี่ย ถ้าตัวนี้ซื้อไม่ได้ เอา 49 เด้อครับผม ผมว่าต้องมีหยังเกิดขึ้นล่ะ ใครจำที่ผมหลุดปากแบบนี้ได้บ่ สมัยก่อนปีที่แล้วนะ ผมไปเฮ็ดคลิปสามตัว เพิ่นเขียนให้ผมจั่งซี้ล่ะ สามตัว แต่ผมไปเว้าผิดทั้งสามตัว ออกสามตัว กับสองตัว ผมเคยไปเฮ็ดคลิป สมมุติเลขธูปได้ 02 ผมไปบอกว่า 38 มันออก 38 เนี่ย แต่ส่วนมากมันสิออกรัฐบาลไทยดอกนะครับ ส่วนมากผมจะไปตามรัฐบาลไทยนะครับผมเนี่ย อ่ะ ดู วันพุธนี่อาจจะมีสองชุดเนาะครับ มีสองชุด มีสามตัวกับสองตัวนะครับผม แต่คันที่ว่าให้ผมมักนะครับ ตอนนี้นะผมมัก 48 กับ 21 48 กับ 21 ถ้า 48 สมมุตินะครับ ถ้า 48 เราซื้อไม่ได้ เราก็ 49 นะครับ ผมว่าปู่เพิ่นต้องบอกอีหยังเฮาล่ะนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังขึ้นโค้งถ้ำนะครับ ขึ้นด้านบนของถ้ำ แล้วก็ลำตัวของพญานาค เบิ่งข้างหลังนี่บ่แม่นนะครับ นะครับ ตอนนี้ช่างทำอยู่ที่หน้างาน ทำอยู่ที่บ้านนะครับ ทำอยู่ที่บ้าน เตรียมยกมาประกอบที่หน้างานนะครับผม เอา ใครอยากจะสนับสนุนร่วมสร้าง องค์ท้าววิรูปักษ์นาคราชนะครับ อันนี้ไม่เรี่ยไรเด้อครับเด้อนะครับผมใครอยากจะประสงค์ร่วมสร้างนะครับ อยากจะให้เพิ่นนะครับ เพื่อเฮาสิได้ดวงเฮาสิสัมพันธ์กันสิได้โชคนำเพิ่นประมาณนี้ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ ผมขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ หั่นล่ะ คันสิเว้าตามหลักเลยกับเพิ่นก็เป็นรูปปั้น ตัวตนรูปรสกลิ่นเสียงบ่มีนะครับ นี่แหละ นั่นแหละ มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนเพิ่นเชื่อว่าเพิ่นอาจสิมีจริง เพิ่นอาจจะมีดวงจิตดวงใจของเพิ่นนะครับ มาให้โชคให้ไอ้ทรัพย์สินเงินทองเฮานะครับ นั่นล่ะ แต่เราไม่จับต้องได้ ของแบบนี้เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ มองบ่เห็นนะครับผม แต่ผมอยู่นี่ผมก็บ่เคยเห็นเพิ่นออกมายังคุยดอก แต่ผมก็ศรัทธาเพราะว่าผมขอแล้วผมได้ นั่นล่ะ ผมขอแล้วผมได้นะครับ ดูอีกรอบนึง ถ้าดวงจิตดวงใจปู่มีอีหลีกะดลบันดาลให้ลูกได้โชค 3 โตนะครับ ให้ลูกได้โชค 3 โต เพราะว่าตอนนี้ช่างกะดำเนินงานแล้วนะครับ ช่างดำเนินงานแล้วนะครับ งบประมาณตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 460,000 นะครับ จบงานนะครับ จบงานคือ 460,000 ก็ขึ้นลำโตขึ้นทำเก็บรายละเอียดเสร็จลงสีจบงานคือ 460,000 กะลูกสิหามาแต่ไสรายเดือนลูกก็บ่ได้หลายนะครับ ผมได้ก็มีรายได้ไปหลายทางนะครับ ก็ต้องขอโชคกับปู่นะครับ ทางที่ดีอยากให้ปู่บันดาลโชคให้ถูกรางวัลที่ 1นะครับ อยากให้ปู่ให้ลูกถูกรางวัลที่ 1จักงวดก็ยังดีนะครับ ให้ถูกสักงวดก็ยังดีนะครับ จะได้บ่ได้คิดหยังหลายนะครับ บ่ได้คิดหยังหลาย ตอนนี้ก็โอ้ยนะครับผม การงานก็ขอนำปู่นี่แหละ แต่รู้สึกว่ายอดวิวก็โอเคนะครับ ทั้งสองที่ 3 ที่นะครับ ยอดวิวก็โอเค ยอดวิวก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามและซัพพอร์ตนะครับ ที่ดูคลิปนะครับ เข้ามาดูคลิป กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าไม่มี FC นะ จักแอดก้าสิไปอยู่ใด จักแอดก้าสิไปเฮ็ดอาชีพหยังน้อนะครับ แต่เก่าผมก็เป็นคนบ้านนอกคนหนึ่งอะล่ะ แต่ก็เดินสายมาในทางนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ ผมก็หาทางหนุนขึ้น ผมก็ไปหาครูบาอาจารย์นะครับผม ไปหนุนดวงหนุนอะไรหนุนขึ้นเรื่อยๆ หนุนขึ้นเรื่อยๆ เฮ็ดจั่งใดผมสิ แบ่งบุญ แบ่งโชคลาภให้กับสมาชิกสายบุญให้ได้โชคจังซี้นะครับผม ผมก็ไปเติมขึ้นเรื่อยๆ เติมขึ้น เติมขึ้นนะครับผม นั่นล่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ ผมขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผม ขอให้โชคดีโชคหมาน ขอให้มีโชคนะครับ ขอให้มีเงินมีทองนะครับผม ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ